สวัสดีครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรก็มาเก็บสมุนไพรเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาเก็บม้ากระทืบโลงกับ โด่งไม่รู้ล้มนะครับผมมาดูเลยครับ วันนี้ว่าผมเจอสมุนไพรอะไรสวยๆมั้งครับผมตามผมมาเลยครับ นี่แหละครับนี่ ริมทางครับผมมาเก็บ โด่งไม่รู้ล้มอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดม้ากระทืบโลงนะครับผมนี่ว่าผมเจอสมุนไพรอะไรกระทือป่านะครับผมซึ่งกระทือป่าตอนนี้กำลังเป็นไม้เศรษฐกิจครับ ถ้าเกิดไม่เจอยุคโควิดนะครับตามโรงแรมสั่งดอกเขาตัดดอกเขาไปปักแจกันตามล็อบบี้โรงแรมเยอะมากเลยนะครับผมเห็นนะครับคู่กับดอก ผมนึกชื่อไม่ออกดอกอะไรนะท่านผู้ชมที่มันออกดอกสีแดงกับสีชมพูนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะครับที่อยู่ภาคใต้ที่เขาใส่น้ำ ข้าวยำบูดูนะครับนี่ครับนี่ดูดอกเขาดอกกระทือนะครับนี่คือกระทือป่านะครับ ถ้าที่เอาเขาไปตัดดอกแล้วเขาไปโรงแรมเขาจะเป็นกระทือดอกสีเขียวเป็นกระทือของทางภาคใต้นะครับดอกเขียวๆใหญ่ๆนะครับผมครับนี่ครับ เนี่ยลักษณะต้นเขา เป็นพืชในตระกูลข่าขิงนะครับนี่แต่เขาเป็นกระทือป่าดอกจะเล็กนี่คือดอกยังนี่คือดอกนี้ยังอ่อนอยู่นะครับนี่ลักษณะดอกอ่อนของเขาตอนนี้กำลังจะเริ่มแก่แต่ก็ยังถ้าจะกินจะกินดอกนี้นะครับดอกนี้เขาจะไม่กินกันแล้วซึ่งเราก็จะมีดอกแก่ให้ดูด้วยพอเขาแก่แล้วเขาจะกลายเป็นสี แดดไม่ส่อง นี่ครับนี่เขาจะกลายเป็นดอกสีแดงนะครับ ดอกสีแดงกับดอกสีเขียวอ่อนเหลืองเหลืองอมเหลืองนะครับนี่ครับ เขาจะมีนี่ครับดอกถ้าเขาอ่อนเขาจะประมาณนั้นนะครับเนี่ย ยังอ่อนอยู่นะครับอันนี้ก็คือแก่แล้วครับผม นี่ครับพร้อมที่จะกลายเป็นเมล็ดซึ่ง กลายเป็นดอกกลายเป็นเมล็ดด้วยนะครับ ขยายทางเง่านะครับแต่ว่าเมล็ดนี่ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับอยู่ใกล้ๆกันก็มีบัวสันโดษครับต้นหนึ่ง แบ้วแนวนี่ครับนี่ครับ นะครับนี่ครับลักษณะใบเขาก็เหมือนต้นใบข่านะครับ นี่ครับเป็นเหมือนแผงนกขนนกขนนกขนไก่นะครับ นี่นี่นี่ นะครับ นี่แหละครับนี่ มีอยู่กลุ่มเดียวนี่กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งมันติดข้างทางเราออกดอกผมก็เลยถ่ายจริงๆแล้วในป่าเราก็ยังมีอีกเยอะนะครับนะ มีอีกเยอะเลยทางนู้นก็มีนะครับดอกสีออกเขียวๆเหลืองๆ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีเขา3 2 สีผมเลยเลือกถ่ายตรงมุมนี้ดีกว่าจริงๆแล้วมีเยอะครับ ผมก็ว่า จะลองเอาไปปลูกดูจะเอาลอง เอาเข้าไปใส่ในกระถางแล้วคุณเขาดูว่าเขาจะดอกได้ใหญ่ขนาดไหนเพราะผมเห็นในตอนที่ผมทำงานภูเก็ตเนาะ ในล็อบบี้โรงแรมเขามีแต่สวยๆครับดอกใหญ่ๆเกือบเท่ากำปั้นเนี่ยครับดอกเขาจะกระทือว่าได้เขาจะดอกใหญ่เนาะ ครับผม นะครับเอามาดูกันครับว่าสรรพคุณเขาใช้อะไรได้มั่งนะครับผมครับ ดูดอกกระทือไปสวยๆไปนะครับเนี่ย ดูไปครับนี่ สวยนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับนี่สวยๆไปเลยนะครับนี่ สรรพคุณเขานะครับกระทือป่านะครับผมสรรพคุณเขาคือต้นอ่อนหรือหน่ออ่อนนำมาทำเป็นกับข้าวได้นะครับหรือว่าดอกอ่อนเขาเนี่ยเอามาต้มเอาลวกน้ำจิ้มนะครับลวกจิ้มแจ่วจิ้มพวกน้ำพริกอีสรู้อยู่ว่าคนอีสานเขาชอบกินแจ่วนะครับเขาจะกินกับแจ่วขบแจ่วเขียดแจ่วปลานะครับ หรือพวกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาอย่างเงี้ยนะครับเขาจะกินเป็นผักเครื่องเคียงจะอร่อยนะครับดอกอ่อนเขานะครับกับต้นอ่อนเขา นะครับผม แล้วเขายังมีประโยชน์นะครับคือช่วยในการคนที่เป็นเบื่ออาหารครับซึ่งกระตุ้นความอยากอาหารความ มันเป็นกระตุ้นต่อนรับรสให้เราอยากจะกินทานอาหารให้เยอะขึ้นนะครับเป็นการเจริญอาหารไปในตัวนะครับผมนะครับเขาจะมีสารตัวนี้ครับสารให้เราเจริญอาหารนะครับผมครับ เง่าหัวใต้ดินเขานะครับผม ยังเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ ช่วยให้ หลั่งน้ำย่อยได้ดีนะครับน้ำย่อยเขาจะทำงานได้ดีนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมนะครับ สรรพคุณเขาก็แค่เจริญอาหารบำรุงร่างกายครับ คืออาจจะเป็นเขาเอาไปทำยาอาจจะอยู่ในตัวยาที่ นี่ครับ สมัยโบราณนะครับเขาจะเอาไปให้ผู้หญิงหลังคลอดคือผู้หญิงที่อยู่ไฟนะครับผมหลังคลอดนะครับช่วยขับน้ำคาวปลาครับผมนะครับนี่เขาจะดีมากเลย จะมีหลายอย่างที่เราช่วยกันนะครับผม ใบเขานะครับเนี่ยใบเขาเนี่ย เอาไปในหม้อต้มน้ำให้ผู้หญิงอาบนะครับเพื่อขับน้ำคาวปลานะครับเพื่อดื่มหรือกินก็ได้ครับผมนี่ ช่วยหมดนะครับสำหรับผู้หญิงอยู่ไฟสมัยโบราณนะครับนี่ สมัยโบราณเรานี่แหละครับนี่ กระทือสวยๆนะครับผม สรรพคุณก็นี่แหละครับมีแค่นี้นะครับใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ติดต่อมานะครับผมป๋องแป้งสมุนไพรครับ ทักไลน์มาเลยนะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ